ไป เลือกเอาเลยน้องถ้าได้กันไหน
เดี๋ยวก่อน มาทำอะไรคะ
คือผมพาน้องชายมาดูรถนะครับ น้องผมเขาเพิ่งเรียนจบ เลยอยากให้ของขวัญเขาสักหน่อย
สารรูปแบบนี้เนี่ยนะจะมาดูรถ นี่ จะมาซื้อรถเนี่ย มีเงินมาเท่าไหร่
ก็ พอมีอยู่บ้างครับ
พอมีอย่างเดียวมันไม่ได้หรอกนะ นี่มาจากบนดอยหรือเปล่า ต่างด้าวใช่ไหมฮะ มีบัตรประชาชนไหม
มีครับ ผมเป็นคนไทยครับ
สารรูปไม่เหมือนคนไทยเลย เออ ตามฉันมาแล้วกัน
ไอ้แมน ไม่พอเต้นอื่นบอ พอเนี่ย เซลเต้นเนี่ยแปลงหน้าบักให้ฮับแขกเลยอ่ะ
เป็นยังนะไหนๆเพิ่งกับปางเขาไปพอละเขาก็ไปพอนะกะไป
ตามมา เร็วสิ ครั้งนี้แหละที่ขายดีที่สุด จะจองเลยไหมล่ะ
คุณครับ งั้นผมขอดูรถอีกหลายๆคันก่อนได้ไหมครับ
จะดูทำไมฮะ รถคันไหนมันก็เหมือนเหมือนกันหมดนั่นแหละ หรือว่าไม่เคยมีรถเป็นของตัวเอง เลยไม่รู้อ่ะ
คุณครับ ผมว่าถ้าคุณไม่พร้อมจะบริการเนี่ยให้เซลล์คนอื่นมาคุยกับผมก็ได้นะครับ
ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ มีอะไรก็คุยกับฉัน
ครับ งั้นผมขอถามคุณหน่อยนะครับ รถเนี่ย ตัวธรรมดากับตัวท็อปเนี่ยมันต่างกันยังไงล่ะครับ
มันก็ต่างกันหลายอย่างนั่นแหละ ใครจะไปเหมือนกันล่ะ ฉันว่าเรื่องมาเลยดีกว่า ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ
คุณครับ ผมจะซื้อรถเนี่ย ผมก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าตัวท็อปกับตัวธรรมดาเนี่ยมันต่างกันยังไง ถ้าไม่งั้นผมจะเลือกซื้อถูกได้ยังไง
เด็กดอยอย่างพวกแกนี่พูดไม่รู้เรื่องเลยไงฮะ ฉันก็บอกว่ามันก็ต่างกันหลายอย่าง ฉันไม่มีเวลามาสาธยายให้พวกแกฟังหรอกนะ จะซื้อหรือไม่ซื้อ
คุณ ก็คุณเป็นเซลล์ไม่ใช่เหรอครับ หน้าที่ของคุณเนี่ยก็คืออธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับ ไม่ว่ามันจะแตกต่างกันหรือว่าคุณต้องอธิบายเป็นชั่วโมงเนี่ย คุณก็ต้องทำนะครับเพราะมันคือหน้าที่ของคุณ
แหม ทำมาเป็นรู้ดี นี่ฉันขอถามหน่อยเหอะก่อนจะมาซื้อรถเนี่ยไม่ศึกษาข้อมูลมาหน่อยหรือไงฮะ ฉันไม่มีเวลามาอธิบายให้พวกแกฟังหรอกนะ ฉันก็ต้องไปขายรถให้ลูกค้าท่านอื่นต่อ
นี่คุณครับ แต่มันเป็นหน้าที่ของคุณนะครับ ส่วนพวกผมเนี่ยจะซื้อไม่ซื้อเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของพวกผมนะครับ ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะบริการหรือคุณไม่รักงานบริการเนี่ย ผมว่าคุณไปหางานอื่นทำเถอะนะครับ
นี่แกไม่มีสิทธิ์มาพูดกับฉันแบบนี้นะ ฉันจะถามเป็นครั้งสุดท้ายจะซื้อหรือไม่ซื้อ
ไม่ซื้อครับ ไป ปิดเถอะ
ไม่มีเงินนะสิไม่ว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ยมอไซค์คันเดียวยังไม่มีปัญญาเลยเฮ้ยเสียเวลา
ไอ้แมน เปิ้นว่าเขา complain ได้สันดานมันบ่
จากประเทศไทย ถ้าเอาไป complain เปิ้ลเนี่ย เกิดเปิ้ลตกงานขึ้นมา เปิ้ลมีครอบครัวที่ต้องดูแลเหรอ
ไอ้แมน ไอ้จะไปมองโลกในแง่ดีกา คนอย่างเงี้ยเขาต้อง complain ดัดสันดานมันนะ บ้านน่ะ มันจะไปเนี่ยสันดานแย่ๆอย่างงี้ใส่คนอื่นแถมเชื่อเปิ้นกา
เดี๋ยวเราจำเถอะเอาไปดูเต็นท์อื่นกันได้ คือหนัก
อ้าวคุณแมน มาทำอะไรแถวนี้คะ มาซื้อรถเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ ผมเปลี่ยนใจแล้วครับ
ทำไมเหรอคะ
ก็เซลล์อะไรครับ พูดจาไม่เข้าหูเลย สีหน้าไม่รับแขกอ่ะ ไม่รู้จะมาสมัครเป็นเซลล์ทำไม
ถอยแล้วให้
แต่เหรอ
เออ ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะ คุณแมนพอจะบอกได้ไหมคะ
อ๋อ
ก็ไอ้ผู้จัดการ ผู้หญิงตัวดำๆมืดๆอะครับ คนอะไรไม่รู้ ตัวดำไม่พอใจดำอีก
ช่างเถอะนะครับคุณเจน ว่าแต่คุณเจนมาทำอะไรแถวนี้เหรอครับ
นี่เป็นเต็นท์รถของฉันเองล่ะค่ะ ฉันพอจะทราบแล้วล่ะค่ะ ว่าผู้หญิงคนที่คุณแมนพูดถึงคือใคร ถ้าไม่เป็นการรบกวน ฉันขอเชิญคุณแมนกับน้องชายคุณแมนเข้าไปในเต็นท์ก่อนได้นะคะ เดี๋ยวฉันจะบริการเองค่ะ
ยินดีครับ
เชิญเลยค่ะ
โอ้ยอันนี้น่ากินจังอ่ะ อืม นี่ พวกแกกลับมาอีกทำไมฮะ คุณเจนคะ สวัสดีค่ะคุณเจน คุณเจนพาพวกมันสองคนเข้ามาในร้านทำไมคะเมื่อกี้มันเข้ามาในร้านทีหนึ่งแล้วนะคะ มันเข้ามาในร้านไม่ซื้อรถไม่พอแถมยังพูดไม่ดีใส่ฉันอีกค่ะคุณเจนรีบไล่มันออกจากร้านเลยนะคะพวกมันเนี่ยไม่มีปัญญาซื้อรถเราหรอกค่ะ
หยุดคำพูดของคุณแล้วขอโทษเขาซะ
ขอโทษ ทำไมฉันต้องขอโทษพวกมันสองคนด้วยคะคุณเจน
ก็เพราะคุณพูดดูถูกเหยียดหยามลูกค้าของฉันไงล่ะ เหตุผลนี้พอจะทำให้คุณขอโทษได้หรือยัง
คุณเจนคะ ฉันไม่มีทางลดตัวไปขอโทษพวกมันหรอกนะคะ ฉันกับพวกมันมันคนละชั้นกัน
คุณตัดสินเขาเพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอก คุณรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร เขาคือคุณแมน เจ้าของไร่ชาที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ คุณต่างหากล่ะ ที่คนละชั้นกับเขา
อะไรนะคะ เจ้าของไร่ชาที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ไปได้ไงวะ ทำไมแต่งตัวแบบนี้ เอ่อ คุณคะ เมื่อกี้ฉันขอโทษด้วยนะคะ คือว่ามันมันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ
ถ้าบอกว่าเป็นคนเนี่ย นึกว่าเป็นจักกา คนเนี่ยเปลี่ยนสีไว้ง่าว
คุณเจนครับ ผู้จัดการคนนี้เนี่ย บริการแย่มากเลยนะครับ ถ้าคุณเจนยังเอาพนักงานแบบนี้ไว้ในบริษัท ผมรับรองได้ว่า อีกไม่นานเนี่ย เต็นท์ของคุณเจนได้เจ๊งแน่
ค่ะคุณแมน มีลูกค้า complain มาหลายคนแล้วเหมือนกันค่ะ ฉันก็แค่ตักเตือนเขา แต่ครั้งนี้ฉันคงต้องไล่เขาออกจริงๆแล้วล่ะค่ะ คุณหนูนา คุณไปเก็บข้าวของ แล้วไปเขียนใบลาออกซะ
คุณเจนคะ ฉันขอโทษจริงๆนะคะ คุณเจน คุณเจนอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ถ้าคุณเจนไล่ฉันออกเนี่ยแล้วครอบครัวฉันจะอยู่ยังไงคะคุณเจน
คุณก็รู้นี่ ว่าถ้าคุณไม่ได้ทำงานแล้วครอบครัวคุณจะเดือดร้อน ทำไมคุณถึงไม่ประพฤติตัวให้ดีล่ะ ที่ฉันไล่คุณออก ก็เพราะว่าพฤติกรรมของคุณทั้งนั้นแหละ ครั้งนี้ฉันจะไม่เปลี่ยนใจแล้ว เชิญไปเก็บข้าวของของคุณแล้วออกไปซะ เออ คุณแมนคะ ฉันต้องขอโทษคุณแมนกับน้องชายคุณแมนด้วยนะคะ ถ้าคุณแมนยังสนใจรถอยู่ เดี๋ยววันนี้ฉันเป็นเซลล์ให้เองค่ะ
เออ
อ๋อ
ดีเลยครับ ถ้างั้นผมขอเบอร์ไว้ได้ไหมครับเผื่อรถมีปัญหา
คิงเนี่ยนะ
หยุดก่อนหนูนา คุยกันให้รู้เรื่องก่อนสิ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่มีอะไรอ่ะ ถ้าพี่จะไม่เชื่อใจหนูขนาดนี้อ่ะ ก็ไม่ต้องมาคุยกันอีกเลย
เดี๋ยวก่อนหนูนา หยุดก่อน
ฉันบอกให้ปล่อยไง
หนูนา พอด ทะเลาะอะไรกันอีกแล้วลูกเสียงดังลั่นเลย ไม่อายเขาบ้างเหรอ
ไม่มีอะไรครับแม่
ไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวขึ้นห้องก่อนนะคะ
หยุดก่อนหนูนะ
ทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้ไอ้สองคนเนี่ยนะ
เรื่องเดิมๆแหละแม่ จะมีเรื่องอะไรอีกอ่ะ พี่ก๊อตอะขี้หึงจะตาย ถ้าเป็นหนูนะ หนูไม่ทนอยู่หรอกกับผู้ชายแบบนี้อะ
แกก็พูดไปเรื่อยเปื่อย หน้าพี่ชายแกนะ หนูนาละลูก ไม่ลงมากินข้าวเย็นเหรอ
ไม่ครับแม่ หนูนาหลับไปแล้วครับ
เมื่อกี้มีอะไรหรือเปล่าลูก แม่ได้ยินเสียงเถียงกันเสียงดังเลยอะ
ไม่มีอะไรครับ เมื่อกี้เข้าใจผิดกันนิดหน่อยครับ อืม แม่ทานข้าวเลยครับ
ก๊อต มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะลูก หนูนาน่ะเขาเป็นคนดี เขารักลูก แล้วก็รักครอบครัวนะลูก
แม่ อืม ก็ อิ่มแล้วครับ เดี๋ยวก็ขอตัวก่อนนะครับ
แม่ แม่ว่าพี่ก๊อตทำตัวแปลกๆไหม มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกน่า คิดมากไปได้ ก็แค่เรื่องผัวผัวเมียเมียทะเลาะกันน่ะ กินข้าวเถอะลูก
แม่ครับ เดี๋ยวก๊อตรีบไปทำงานก่อนนะครับ
แล้ววันนี้หนูนาไม่ไปทำงานเหรอ สายแล้วนะ ไม่เห็นหนูนาลงมาเลยอะ
พอดีหนูนาไม่ค่อยสบายครับแม่ แต่ว่าก๊อตเอายาเอาน้ำให้เรียบร้อยแล้วครับ แม่กับเจนก็ ไม่ต้องไปรบกวนหนูนานะครับ ปล่อยให้เขาพักผ่อน อืม ตอนนี้สายแล้วเดี๋ยวก๊อตรีบไปทำงานก่อนนะครับ ครับ
แม่ แม่ แม่แกงอะไรเนี่ยกลิ่นเหม็นเหม็น
อืมกลิ่นอะไรก็ไม่รู้เหม็นๆอ่ะ เหมือนสัตว์เน่า สงสัยพี่ชายแกจะทิ้งขยะเน่าไว้ในห้องก็ไม่รู้ ลูกขึ้นไปดูหน่อยสิ
เออไม่อ่ะ แม่ขึ้นไปดูเองสิ ห้องนั้นฉันไม่อยากยุ่งหรอก พี่ก็ชอบหาว่าฉันเข้าห้องมันอยู่
แกนี่นะ งั้นเดี๋ยวแม่ขึ้นไปดูก่อนนะ หนูนา หนูนาทำอะไรอยู่ลูก หนูนา หนูนาลูก หนูนา อยู่ห้องน้ำป่ะลูก เจน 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 เจนลูก เจนมานี่เร็วลูก
มีอะไรคะแม่ อืมทำไมกลิ่นเหม็นแบบเนี้ย
หนูนาหนูนา
พี่หนูนา อย่าบอกนะว่าพี่ก๊อต
พี่ชายพี่ชายแกทำอะไรลงไปเนี่ย
ทำไงดีอะแม่
ตำรวจ ตำรวจ โทรโทรแจ้งตำรวจ
ไม่ได้นะแม่ แม่จะโทรเรียกตำรวจมาจับพี่ก๊อตไม่ได้นะ
พี่ชายแกโทรหาพี่ชายแก โทรบอกพี่ชายแกกลับมาบ้านด่วน แล้วก็โทรบอกตำรวจ พี่ชายแกต้องมารับผิดชอบในสิ่งที่มันทำ โทรเลยเร็ว
ฮัลโหลพี่ก๊อตแม่บอกให้พี่กลับมาบ้านด่วนเลยรีบกลับมาเลยนะ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรครับแม่ ทำไมตำรวจมาเต็มบ้านเลย
ก๊อตมอบตัวเถอะลูก โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
อืมแม่รู้เรื่องทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ อืม ก็ขอโทษนะครับแม่ ก็ไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอย่างนี้เลยอะ ก็พลั้งมือไปจริงๆครับแม่ ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ครับ ก็รักหนูนานะแม่แต่
ไม่เป็นไรนะลูก
ก็ขอโทษ
เราทำผิดก็ต้องยอมรับผิด แม่จะรอวันที่ลูกพ้นโทษออกมานะ แม่รักลูกนะลูก
เจน พี่ไม่อยู่อ่ะ ดูแลแม่ด้วยนะ แล้วพี่ฝากขอโทษพ่อแม่หนูนาด้วยนะ ท่านมีหนูนาแค่คนเดียว ตอนนี้ท่านไม่เหลือใครแล้ว
ได้สิพี่ พี่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะดูแลทุกคนให้เอง พี่สบายใจได้
ขอบใจมากนะ ขอตัวแล้วครับแม่
ไม่เป็นไรนะคะแม่ เดี๋ยวหนูจะดูแลแม่แทนพี่เองนะคะ
พ่อดีครับ ผลไม้ครับพ่อผมซื้อมาฝาก เจ้านี้อร่อยมากเลยนะ
กลับมาทั้งที ซื้อแค่ผลไม้มาฝากเนี่ยนะ ฉันกล้าซื้อมานะ
ไม่เป็นไรนะพี่
กลับมาแล้วเหรอลูก
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับพ่อ
พ่อคะ หนูกลับมาเยี่ยมพ่อครั้งนี้ หนูซื้อของฝากมาให้พ่อเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ย ของฝากตั้งมากมาย แค่ลูกมาเยี่ยมอ่ะ พ่อก็ดีใจแล้วนะ ทีหน้าทีหลังอ่ะ ไม่ต้องซื้อให้เปลืองเงินหรอก
นิดหน่อยครับพ่อ อืม ทองคำครับพ่อผมซื้อมาฝาก
อ้าวพี่หนูนามาแล้วเหรอคะ
นี่ ดูนี่สิ ของฝากตั้งเยอะแยะ ของแบรนด์เนมทั้งนั้นเลย ใช่ไหมลูก
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะพ่อ เงินแค่เนี้ยมันไม่สะทกสะท้านต่อเงินในกระเป๋าหนูหรอกค่ะ กลับมาหาพ่อทั้งที ก็ต้องซื้อของดีๆมาให้พ่อสิคะ ไม่ใช่ว่าซื้อผลไม้เน่าๆมาให้พ่อ แบบนี้อ่ะอายเขาแย่เนาะ
ไงคู่เขย ขับมอไซค์มา ผิวไหม้หมดแล้วมั้ง ถ้าวันหลังจะมา บอกพี่นะเดี๋ยวพี่ไปรับ รถพี่อะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย
นี่ แกสองคนน่ะมาเนี่ยสิ
ครับพ่อ
พวกแกสองคนน่ะ อย่าไปเข้าใกล้กันมากนะ ตอนนี้อ่ะ บริษัทของมันกำลังจะเจ๊ง มันติดหนี้เขาไว้เยอะเลย ระวังมันจะยืมตังค์ของพวกแกนะ
ทำไมพ่อพูดอย่างนี้ล่ะครับ ผมจำได้ เมื่อสองปีก่อนน่ะ ตอนที่พ่อไม่สบาย ก็มีแต่พวกผมสองคนไม่ใช่เหรอครับ ที่พาพ่อไปส่งโรงพยาบาล ทั้งดูแล ทั้งค่ารักษาพยาบาล แถมยังส่งเงินให้พ่อใช้ทุกเดือนน่ะ แต่ตั้งแต่บริษัทเรามีปัญหา บริษัทเราล้ม พ่อกลับดูเปลี่ยนไปนะครับ เวลาเรามาเยี่ยมทุกครั้งอ่ะ พ่อมีของกินอะไรอร่อยๆมีของอะไรดีๆอ่ะ พ่อจะซ่อนพวกผมทำไมครับ กลัวว่าผมสองคนจะไปขอกินเหรอครับ ทุกครั้งที่ผมมาเยี่ยม ผมมาเพื่อความคิดถึง ไม่ได้มาขอเงินครับ
ทุกครั้งที่เรามาหา พ่อดูไม่ค่อยพอใจ น้ำสักแก้วก็ไม่เคยคิดที่จะเอาให้ เอาแต่จะไล่ให้พวกเรากลับอย่างเดียวเลย แต่พอกลับกัน พอพี่สาวมา พ่อก็จะคอยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ มีอะไรดีๆก็เอาให้หมด
ที่พวกแกสองคนจะพูดมากเกินไปแล้วนะเว้ย นี่กล้าสั่งสอนพ่อเลยเหรอ หัดมีสัมมาคารวะบ้างดิ
ผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากหรอกนะครับพี่ แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว ว่าคนมีเงินน่ะ ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรัก ต่างจากพวกผมสองคน ไม่มีเงิน แถมคนในครอบครัวยังดูถูกกันอีก ถึงแม้ตอนนี้พวกเราจะล้ม แต่เราก็ไม่ได้มาขอให้พี่ให้พ่อ ยื่นมือมาช่วยเราเลยนะครับ แต่ผมขออย่างเดียวนะครับ อย่าซ้ำเติมพวกผมสองคนเลย ผมขอ
เราไปกันเถอะพี่
เดี๋ยวก่อน
อ้าว พี่เจนนี่มาพอดีเลย ได้ข่าวว่าซื้อรถเบนซ์มาใหม่ไม่ใช่หรอ สมกับเป็นพี่สาวฉันหน่อย ไม่เหมือนในเด็กสองคนนี้ขับแต่มอเตอร์ไซค์เก่าๆ น่าอายชะมัดเลย
ฉันว่าคนที่น่าอาย น่าจะเป็นพวกแกสองคนมากกว่านะ ทำไม การขับมอเตอร์ไซค์มันบ่งบอกถึงฐานะเหรอ เดี๋ยวนี้มีเงินหน่อย ขับรถเก๋ง เลยคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นหรือไง นั่นมันน้องสาวของเรานะ
พ่อว่า หนูนาก็พูดความจริงนะ แกจะไปว่ามันทำไม
พ่อ แพรมันก็ลูกพ่อนะ เราเป็นครอบครัวเดียวกัน จะมาแบ่งแยกชนชั้นกันทำไม พ่อเป็นพ่อ ควรที่จะสอนให้พี่น้องรักกันนะคะ ไม่ใช่มารังเกียจกันแบบนี้
เจนนี่ ฉันเป็นพ่อของแกนะ
แพรก๊อต ในบัตรใบนี้มีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง เอาไปใช้ก่อน แกสองคนเป็นคนเก่ง มีความสามารถ พี่เชื่อ ว่าสักวันบริษัทของแก จะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง
ไม่เป็นไรค่ะ แพรว่าเงินมันเยอะเกินไป
มันไม่เยอะเลย สำหรับที่พวกแกสองคนมีน้ำใจให้พี่ เมื่อหลายปีก่อน พี่ล้มละลาย ก็มีแต่พวกแกสองคนนี่แหละที่คอยช่วยเหลือพี่ ตอนนี้พี่กลับมายืนได้อีกครั้ง ก็เพราะแกสองคน พี่เองต่างหากที่ต้องขอบคุณ
ค่ะพี่เจน ขอบคุณนะคะ ที่ไว้ใจพวกเรา แพรจะไม่ทำให้พี่ผิดหวัง
พี่จะคอยดูความสำเร็จของพวกน้องสองคนนะ
แพร ก็ พ่ออยากจะขอโทษลูกทั้งสองคนนะ พ่อเป็นพ่อที่ไม่ดีจริงๆเลย จากนี้ไป พ่อจะขอเป็นคนใหม่ พ่อจะรักลูกทุกๆคนนะ
แพร พี่ขอโทษด้วยนะที่พูดไม่ดีกับแพรอะ ยังไงเราก็เป็นพี่น้องกันจะทิ้งกันได้ไงเนาะ
ค่ะ
ไป เพราะว่าเราเข้าบ้านกันเถอะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกัน